เอาถ่ายวิดีโอ ล้างเห็ดพี่น้องมาเด้อ ล้างเห็ด จะแกงเห็ดแล้ว เดี๋ยวมาเบิ่งวิธีแกงกัน แกงเห็ดบ้านๆ เฮาเนี่ย
ไผบ่ลูก ไผบ่ ซี้เบิ่ง
ล้างน้ำ
บักหลาไปเบิ่งบ่อก้าแน่เด้อ
ก็ล้างมาสามน้ำแล้วเด้อ ล้างให้สะอาดสะอาดแล้วเฮาก็เอาไปแกง
เบิ่งก้าแน่
ล้างสะอาดแล้วเด้อพี่น้อง จะพร้อมแกงแล้ว เดี๋ยวไปเก็บผักติ้วมาแล้ว มาพี่น้อง พร้อมแกงแล้ว ผักติ้ว ตะไคร้ นี่ตำพริกใส่หอมแดงเลยจ้ะ มา นี่ พร้อม แล้วแต่ไผมักเผ็ดบ่เผ็ดเด้อ ปรุงเรียบร้อย มา ผงนัว ปู
ผงวิเศษ เอาตามใจ
มา ผงปรุงรส
น้ำปลาน้อย ใส่ลงไปจักปีหนึ่ง บ่
แล้วก็
ใส่
มา น้ำปลาน้อย น้ำปลาร้าจ้า มา ตามใจเด้อ ตามผู้มัก น้ำปลาไม่ใส่เหรอ มา ปลา เสร็จแล้ว ตั้งไฟพี่น้อง รอสุก ไทยผักอีตู่พี่น้อง พร้อมแล้ว พร้อมที่จะเสิร์ฟแล้ว ได้ที่แล้ว
ได้ มีคนมาหานี่
มาพี่น้อง มาเด้อ